เคยสงสัยกันไหมครับว่างานอะไรในวงการเทคโนโลยีที่เงินเดือนจะสูงได้ถึงครึ่งล้านดอลลาร์ต่อปี บอกใบ้ให้ว่าไม่ใช่ตำแหน่ง ซี อี โอ นะครับ แต่เป็นตำแหน่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาจาก เอ ไอ เลยทีเดียว ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อปี โห นี่ยังไม่รวมพวกหุ้นหรือโบนัสอื่นๆอีกนะครับ นี่คือค่าตอบแทนสำหรับตำแหน่งงานตำแหน่งเดียวที่ OpenAI บริษัทผู้นำด้าน เอ ไอ เขาประกาศหาคน คิดว่ามันต้องเป็นงานแบบไหนกันล่ะครับ ถึงได้ให้ค่าตอบแทนสูงขนาดนี้ และนี่ก็คือคำตอบครับ หัวหน้าฝ่ายเตรียมความพร้อม หรือถ้าเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Head of Preparedness แค่ชื่อตำแหน่งนี้ก็ฟังดูยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ คือหน้าที่ของคนคนนี้เนี่ยไม่ใช่การสร้าง เอ ไอ ให้เก่งขึ้นนะ แต่เป็นการควบคุมมันให้อยู่ในเส้นทางที่ปลอดภัยต่างหาก เอาละครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าตำแหน่งที่เดิมพันสูงขนาดนี้เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วเขาต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง พูดง่ายๆเลยนะครับ ภารกิจหลักของตำแหน่งนี้ก็คือการมองไปในอนาคต เพื่อป้องกันหายนะจาก เอ ไอ ครับ เขาต้องสร้างแบบทดสอบที่โหดมากๆ จำลองสถานการณ์ที่มันเลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็หาทางป้องกันไม่ให้ เอ ไอ ถูกเอาไปใช้เป็นอาวุธ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีทางไซเบอร์ การสร้างอาวุธชีวภาพ หรือแม้กระทั่งการโจมตีด้วยสารเคมีเลยทีเดียว ซึ่งภัยคุกคามระดับนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกเฉพาะเลยนะครับว่าความเสี่ยงระดับ Frontier ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือ มันเป็นความเสี่ยงระดับที่อาจจะถึงขั้นหายนะหรือวันสิ้นโลกได้เลย ที่อาจจะเกิดจาก เอ ไอ ที่มันฉลาดเกินกว่าที่เราจะควบคุม แล้วก็สร้างความเสียหายให้สังคมในวงกว้างได้นั่นเองครับ ทีนี้พอความรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนว่าอำนาจและความกดดันมันก็ต้องไม่ธรรมดาเหมือนกัน เรามาดูกันต่อเลยครับ สิ่งที่ทำให้ตำแหน่งนี้มันทรงพลังแบบสุดๆ เลยก็คือ สิ่งที่เรียกว่าอำนาจในการยับยั้งหรือ Veto Authority ครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าคนคนเดียวเนี่ยมีอำนาจที่จะพูดคำว่าหยุดกับโปรเจกต์ เอ ไอ ที่อาจจะเปลี่ยนโลกได้เลยนะ ถ้าเขามองว่ามันยังไม่ปลอดภัยพอ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เหมือนกับเป็นเบรกฉุกเฉินของบริษัทดีๆ นี่เองครับ คือเขามีอำนาจเต็มที่เลยในการประเมินแล้วก็ตัดสินใจว่า เอ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมันปลอดภัยพอที่จะปล่อยออกไปสู่สาธารณะแล้วหรือยัง ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขากุมชะตากรรมของเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดขององค์กรเอาไว้ในมือนั่นเอง ขนาดไหนเหรอครับ ขนาดที่ว่าคุณแซม อัลต์แมน ซี อี โอ ของ OpenAI เองเนี่ยยังออกมายอมรับเลยนะครับว่านี่เป็นงานที่กดดันสุดๆ แล้วคนที่เข้ามาทำตำแหน่งนี้ก็ต้องพร้อมที่จะกระโจนลงไปลุยงานหนักทันทีตั้งแต่วันแรก โอ้โห แค่ฟังก็รู้สึกถึงความกดดันมหาศาลแล้วล่ะครับ แล้วอะไรล่ะที่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยน ที่ทำให้ตำแหน่งนี้มันจำเป็นต้องเกิดขึ้นมาให้ได้ เราลองมาย้อนดูเส้นทางสู่การเตรียมความพร้อมนี้กันสักหน่อยครับ
คือถ้าเราลองดูไทม์ไลน์กันเนี่ยจะเห็นเลยว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่การตัดสินใจแบบปุบปับเลยนะ OpenAI เขาเริ่มคิดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วครับ แต่พอมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาก็เริ่มเห็นสัญญาณอันตรายที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จาก เอ ไอ รุ่นใหม่ๆ และนั่นก็ทำให้ช่วงปลายปีนั้นเองครับ ที่การตามหาคนสำหรับตำแหน่งนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจัง
และไอ้สัญญาณอันตรายที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อืมลองนึกภาพตามนะครับ เอ ไอ ที่มันสามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของผู้คนได้ หรือที่น่ากลัวกว่านั้น เอ ไอ ที่สามารถเจาะระบบคอมพิวเตอร์ที่ว่ากันว่าปลอดภัยที่สุดได้ด้วยตัวมันเอง นี่แหละครับ คือตัวอย่างความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจริง และเป็นเหตุผลว่าทำไมตำแหน่งนี้ถึงต้องมีขึ้นมาโดยด่วน
เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของ OpenAI บริษัทเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันเป็นสัญญาณที่บอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการ เอ ไอ ทั้งหมดเลย
มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยครับ จากเมื่อก่อนที่วงการ เอ ไอ จะเป็นแนวแนวตั้งรับ คือรอให้เกิดเรื่องก่อน แล้วค่อยหาทางแก้ ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เขาเปลี่ยนมาเป็นเตรียมความพร้อมเชิงรุก คือมองไปข้างหน้าเลยว่า อะไรที่มันเลวร้ายที่สุดจะเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วก็หาทางป้องกันมันซะก่อน ทำให้เรื่องความปลอดภัยเนี่ยกลายเป็นหัวใจหลักของการพัฒนา เอ ไอ ไปเลยครับ
แล้วก็อย่างที่บอกครับ ไม่ใช่แค่ OpenAI เจ้าเดียวนะ ตอนนี้บริษัท เอ ไอ ยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น Anthropic หรือ Google DeepMind ก็หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กันหมดแล้ว นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า เรื่องความปลอดภัยในระดับสุดขั้วเนี่ยได้กลายเป็นเหมือนมาตรฐานใหม่ของวงการไปเรียบร้อยแล้วครับ และเรื่องทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้าย ที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ ว่าอนาคตของการควบคุมเทคโนโลยีที่มันทรงพลังขนาดนี้ จะเป็นยังไงต่อไป
การที่มีตำแหน่งงานที่เปรียบเสมือนเบรกฉุกเฉินเนี่ย มันก็เหมือนการยอมรับกลายๆแล้วนะครับ ว่าความเสี่ยงมันมีอยู่จริง แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ในวันที่ เอ ไอ มันพัฒนาไปเร็วซะจนเราอาจจะตามไม่ทันแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าเบรกที่ยังต้องอาศัยการตัดสินใจของมนุษย์ มันจะยังเอาอยู่จริงเหรอ นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราต้องขบคิดกันต่อไปครับ